สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม นี่ โอ้มันนี่บีบซีเทือเว้ยฟ้าเดช <laughs> 13 มิถุนายนนะครับ 2568มื้อนี้เซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์นะครับ L5228 นะครับของพี่ภัสณี นะครับอยู่บ้าน นิคมสงเคราะห์4นะครับอำเภอชานุมานตำบลชานุมานอำเภอชานุมานนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมาตรฐานของเขา <laughs> นี่ L5228 นะครับ เสียงมัน อันนี้พี่เพิ่นใส่โปรดาว 7% นะครับ 7% พี่ดาวนั่นละนะครับ ดาว 45,000เซลกาซอย 45,000นะครับมือรับรถบ่ต้องใส่เงินเลย <laughs> พรบทะเบียนแถมฟรีนะครับ มาตรฐาน ค่างวดปีละ 152,322 บาท 8 ปีนะครับงวดใหญ่งวดย่อยเดือนละ 2,000 บาทครับจ่ายปีละ 11 งวด มาท่ามกลางสายฝนอีกแล้วมื้อนี้ ใครอยู่มันเศร้านะครับ มื้อเช้านี่ตกแห้งเด้ <laughs> เซลกามาจากกันทล่มกับตกแห้งนะครับ โอ้เสียงโหดแห้งเลย นี่ มือนี่ส่งของพี่รุ่งนะครับ อยู่บ้านอำปึนพัฒนานะครับตำบลสกาดอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดการดาวค่างวดเดี๋ยวเซลกาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ อยู่ มือไปส่งรถพุ่นละรถฮอดบ้านพุ่นละนะครับ วันจันทร์นี่ส่งของเซลอุ่มอยู่บ้านอีปาดทงมังกันทล่มนี่แหละนะครับใกล้ๆ โอ้มากหลายนะครับ เสียงหาซองนี่ได้การแห้ง ปวด โอ้ยจอดอยู่มืดๆก็โกรธแต่ว่า เอาโรตารี่ไปถอดไว้นะครับเดี๋ยวจะใส่พัน ให้เรา อายเรานะครับ นะครับ ทำการใส่พานพ่วน 245F Heavy Plus นะครับ ตัวนี้เป็นพานใหม่รุ่นใหม่นะครับของ คูโบต้าของตาสร้างนะครับที่มาใส่กับแทรกเตอร์ L50 กับ L52 นะครับ ลูกค้าที่ซื้อ L52 ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็น พานหาหรือพาน6นะครับ นี่ ส่วนไอ้เพิ่นเลือกเป็นพานหานะครับ น้ำหนักก็เกือบ400กิโลพุ่นละมาตรฐาน ช่องหลังได้ช่องข้างเฮือน สูสีเลยเว้ย ครับขึ้นครับลงอยู่เสือ52นี่รอบเครื่องยนต์สูงแน่นะครับเพราะว่าเขาตั้งรอบเครื่องยนต์มาสูง ว้าวอากาศมันเข้าหลายนะครับ เขาใหม่ดี <laughs> บองติดเทอร์โบเลยนะครับ
เอาทั้งหน้าเขาข้างหลังครับ
หลัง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  ถอยหลังเขาเพื่อจะได้เดินหน้าออกง่ายกันวะ ลูกค้าที่มักติดเทอร์โบนะครับป้องติดบานนี่มาทาน ฟังเสียงเหรอครับคุณฮาวขนาด <laughs> ราคาเงินสดนะครับหักส่วนลดแล้ว801,000นะครับ810,000อุปกรณ์3อย่างเลือกเอาเลย1,500 1,600นะครับของแถมนี่ซองรถพ่วงคือเขา <laughs> กับผู้ซื้อเป็น เอื้อยเราเป็นผู้สอนโรงเรียนศูนย์เด็กนะครับ ไปเลยไปเลย อย่างลังค่าบวิด ส่วน40แรงนะครับ40แรงอยู่635,000นะครับหักส่วนลดแล้ว635โอ้งามตัวละเนาะไฟมันงามเลย โอ้ปานฮานเลยบาน ครับ อย่าลืม <laughs> อย่าลืมดิ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถแทรกเตอร์คูโบต้าไปใช้งาน นี่ละ ซื้อเสื้อกันหนาวยามร้อนนี่ละมันจังได้ดี <laughs> เป็นไง โอเคเรียบร้อย กองไฟได้อยู่นี่ นี่แหละอยู่หมองไอเหยียบนั่น <laughs> เดี๋ยวเราใหญ่ไปนั่น หาสองเดี๋ยวเซลกาจะพาไปเบิ่งผ่านหากับโรตารี่ RX 184F Power นะครับนี่ โอ้มาเดือนหามาเดือนมังหันได้ผ่าน ใหม่ๆยังอุ่นๆอยู่นะครับของคุณพัศนีเพิ่นจะเขียนจองไว้นะครับ เลขผ่าน ตัวนี้เป็น RX 184F Power มี power พร้อมเด้น้ำกล นี่ เห็นป่ะ <laughs> ผ่านหานี่สามารถใส่กับแทรกเตอร์ L50 กับ L52 เท่านั้นนะครับ47เพิ่นบ่ทันได้ให้ใส่นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเอาไปใส่ก็ถ้าซื้อเงินสดก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าดาวเพิ่นยังดาวบ่ทันได้นะครับนกเพิ่นให้ใส่แค่2รุ่นนี้นะครับเพิ่นสิเขียนใบโค้งผานเลยนะครับว่าใส่กับแทรกเตอร์รุ่นใดใดเนี่ย นี่เพิ่นใส่ได้อยู่3รุ่น5018 5018 SP แล้วก็ L5228 นะครับใส่ได้3รุ่น เป็นจังไดครับ นี่ผู้ขับ แต่ว่าให้เมียเป็นนี่ <laughs> เจ้าของผู้นี้ผู้ขับ <laughs> เป็นจังไดงามนะพี่เนาะ งามเด้ผมมักอยู่ ไฟมันงามมา นี่ล่ะเราเบิ่ง YouTube บ่ครับหรือเบิ่งเพจ พี่ได้เบอร์ผมมาจากไส
อ๋อในอัน
เราเบิ่งมาจาก YouTube นะครับเซลกาคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ ส่ง มื้อเช้าลูกค้าอยู่ลพบุรีโทรมาถามอยู่สิส่งบ่ว่าซั่น <laughs> ส่งเบิดนะครับส่งฟรีทั่วโลก <laughs> ป่วนเพิ่นไปค้นของแถมลงใส่กันแล้วนะครับมันหลายสองรถพ่วงพุ่น ครับเสี่ยวผมกับปาเดช มื้อนี้มา3คน ครบคือเก่านะครับเอา สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถแทรกเตอร์ คูโบต้าไปไว้ใช้งานนะครับ ฟรีดาว <laughs> ฟรีดาวน์นะครับบ่ว่าสิเป็น L3228 4028 5228 นะครับฟรีดาวน์ได้เบิดเลย ค่างวดก็สิแพงแน่คันฟรีดาวน์อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ตัว32นี่อยู่90,000ประมาณ99,000นะครับบ่รวมงวดใหญ่40อยู่101,000นะครับ115,000นะครับ บ่รวมงวดใหญ่แล้วก็52นี่อยู่152,000นะครับบ่รวมงวดใหญ่8ปีนะครับ ประมาณนี้ละนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า นะครับมื้ออื่นนะครับอยู่อำเภอสังขะของพี่ลุงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ